Look guys พุ่นผัก มักเพชรนี่เห็นบ่ คอยก็มาเอาแต่อยู่ในนี่แหละพวกเจ้าเอ้ย มักเพชรก็มักเพชรมักอหย่างจะมันงามพุ่นน่ะพวกเจ้าเห็นบ่ มักทั่ว จะนำมากันล่าเอาเบิดแล้วนี่นะแต่ ตู้แม่เรา สาธุเอเมน <laughs> ตู้แม่เราปิ้งเราเราปลูกเราบ่กิน ลูกว่าเฮ็ดพันธุ์ป่าเพิ่นบอกให้ เก็บผักเสริมนี่นะ บ้านเขาเอิ้นผักเสริมเนาะ นี่ผักเสริมนี่นะ ฮะผักแพรวนำ ตามธรรมดาเนี่ยต้องเอาอันนั้น เอาอันน่ะมีกระตัดตัดปั๊บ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 ลงพวกเจ้าเอ้ย เห็นบ่นี่ผักแพรว โอ้กินกับอันน่ะ ไข่ลูกเด้เนาะอืมไข่ลูกอยู่อ่าแถวบ้านเฮา แถวธาตุหลวงว่าซั่นเด้ นะจัดไป ขึ้นฮอดบ้านยังบ่ทันได้เมื่อดอกพวกเจ้าเอ้ย มันงามมันบ่นี่ ปลาแดกยังหมดแล้วโอ้หอมขนาดพวกเจ้าหอม พันกระปุ้นนี่เบ้ยหมดเท่านั้นกินกับหมก ตำหมกบ่แม่นกินกับอันน่ะ ข้าวปุ้นนี่โอ้ยสุดยอดพวกเจ้าเอ้ยนี่เห็นบ่นี่ อืม อืม นี่มันงามพวกเจ้า ดินดีอยู่เมืองอเมริกานี่ ปลูกหยังก็ขึ้นน่ะบ่มีไผกิน บางหม่องก็เจ้าอันน่ะปลูก ตัดทิ่มก็มี มีไผกินนะ อืม ผักแพรวก็เต็มพวกเจ้ามันนี่ อืม หอมกินผักแพรว อยากกินนั่นน่ะ ไข่ลูกโลแล้วข่อย โอ้ยพุ่นน่ะงามบ่พวกเจ้าพุ่นนี่ อืม อืม ผักขาวทองก็ โอ้ เอาแต่ใบมันเนาะเอา ล้างเอาเอง อืม อืม Fish mint บ่ หอม อืม งามพวกเจ้า อืม เอ้อพอละ โอเคเอาเมื่อก็มาเลย ข่าก็มี นะเมื่อก่อน